ธนบัตร ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นธนบัตรชนิดราคา100 บาท หรือว่าบางคนก็อาจจะเรียกกันว่าธนบัตรช้างแดง และเราก็เชื่อว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน แต่ จะมีสักกี่คนจะรู้ว่าธนบัตรช้างแดง มีทั้งหมดผลิตออกมามีอยู่2รุ่น2รุ่นนะครับแล้วรุ่นไหน ที่มีราคาสูงกว่ากัน วันนี้ครูโด่งจะนำมาบอกนะครับด้านหลัง ธนบัตรก็จะเป็นช้างแดงแบบนี้นะครับ ส่วน ด้านหน้าของธนบัตรนะครับก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกันทั้งสองฉบับนะครับ แต่หลายคนยังไม่รู้นะครับ ธนบัตรแบบนี้ชนิดนี้นะครับ มีด้วยกัน2รุ่นดูให้ดีนะครับดูตรงไหน ดูตรงที่ เลขนะครับเลข นี่ครับผมจะเห็นไหมว่าเลขด้านบน จะมี ทั้งหมดอยู่6หลักเลขข้างล่างอยู่7หลักเราจะเรียกกันว่า ธนบัตรช้างแดง6หลักและธนบัตรช้างแดง7หลัก ทั้งหมดนี้ต้องบอกนะครับว่าเลข6หลักจะมีราคาสูงกว่าเพราะเลข6หลัก เป็นธนบัตรรุ่นแรกเดี๋ยวมาลองดูด้านนี้นะครับลองดูตัวเลขตัวนี้เห็นไหมเห็นอย่างชัดเจนเลข6หลักและเลข7หลักนี่คือธนบัตรช้างแดงเลข6หลักและเลข7หลัก หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณ อย่างสูงเลยนะครับที่ FC เข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้ หลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาขายเข้ามาจำหน่าย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณที่ ไว้ใจกันมานะครับช่วงปีใหม่นี้หลายๆคนก็กลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับไปชาร์จแบตไปชาร์จพลังไม่ใช่กลับไปมีเงินกลับไปโอ้โห สังสรรค์ซะเต็มที่เลยอะไรแบบนี้กลับมาทำงานก็ไม่ไหวร่างกายก็ทรุดโทรมเงินทองที่อุตส่าห์เก็บไว้ก็เอาไปแบบถลุงซะจนหมดก็ต้องใช้ความคิดพิจารณาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับเข้ามาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ คลิปนี้ EP นี้ใครมีเหรียญ1 บาทโดยเฉพาะเหรียญ1 บาทปี 2520 เหรียญ1 บาทนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเล่นกันเนี่ย สูงถึง สวยๆนะครับออกเป็น UNC น้ำทองเงาเลยสวยๆเนี่ยอาจจะถึง 2,000 บาทก็ได้สำหรับเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ยังไงก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญที่ โอ้จำนวนการผลิตนี่ไม่ใช่น้อยนะครับมีทั้งผู้สั้น และผู้ยาวผู้สั้นผู้ยาวก็ดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นผู้สั้นหรือผู้ยาว เหรียญนี้ผลิตออกมานะครับ506 ล้านกว่าเหรียญโอ้โหเยอะมากเลยแต่หลายคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้ ออกมา แบบนี้อย่างนี้สูงนะครับ สูงแล้วก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่า หลายคนก็ไม่รู้ว่ามีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่ มีลักษณะพิเศษของเหรียญ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ลองเข้ามาดูเลยวันนี้คงจะไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียอะไรมากมายเหรียญการออกแบบดีไซน์ดูนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็น เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ นี่ครับผมปีพุทธศักราช 2520 นะครับชนิดราคา 1 บาท ส่วนขอบก็จะเป็นเฟืองจักรแบบลึกเลยนะครับโดยรอบเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญ หมุนเวียนก็เท่าที่ครูโด่งเห็นปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟืองจักรสลับเรียบ นี่ครับผมด้านหน้ากันในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประภาคไปทางเบื้องขวา นี่ครับผมเหรียญการออกแบบดีไซน์ดูให้ดีนะครับเหรียญการออกแบบดีไซน์เขาจะออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม นี่คือเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับ เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนี่แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ผ่านการใช้ผลิตออกมาเยอะนะครับก็เล่นกันอยู่แค่ไม่กี่บาทเองบาท2 บาท3 บาท นะครับ5 บาทแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC นี่ก็ อาจจะถึงเกือบ10 บาทเลยก็ได้ ทีนี้เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนไม่รู้นะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูเลยนี่คืออีกหนึ่งเหรียญที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ
เนี่ยเหรียญเนี่ยครูโด่งก็ซื้อมาตอนนั้นก็ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ย ด้านหน้าก็ด้านหลังก็เหมือนกันเลยเห็นไหม นี่ครับผมด้านหลังก็เหมือนกันเลย นี่ครับผมทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตวางดินสอก่อนมาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้ก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเห็นไหมนี่ ครับผม แต่หลายคนไม่รู้นะครับว่า2เหรียญนี้ มีความแตกต่างกันนะครับดูเหรียญซ้ายมือนะ นี่ครับผมเห็นไหมเหรียญซ้ายมือ มาดูเหรียญขวามือนะครับ ไม่นี่เหรียญขวามือ แตกต่างกันไหมดูมาเหรียญขวามืออีกนี่เห็นไหมครับนี่แล้วมาดูเหรียญซ้ายมือเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญพระเศียรตรง 100% นะครับเล่นกันนี่ถ้าเล่นเหรียญพระเศียรตรงนี่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติก็ตั้งแต่500-800 บาทนะครับ เหรียญพระเศียรตรงที่เป็นเหรียญผ่านการใช้ก็500ถึง800 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ก็เกิน 1,000 บาทละ 1,000 1,500 ดีไม่ดีถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรตรง 100% นี่ก็อาจจะอยู่ที่ 2,000 บาทก็ได้ถ้าเกิดออกน้ำทองนะครับนี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีการค้นพบค้นเจอเยอะเพราะฉะนั้น ใครกลับบ้านช่วงต่างจังหวัดนะครับใครกลับบ้าน ปีใหม่ ต่างจังหวัดกลับไปดูนะครับเกิดปะเหมาะข้อดีไปเจอเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ้ย ก็อย่างน้อยก็ยังได้ค่ารถอ่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง 100% หาที่ขายที่ไหนไม่ได้ สามารถทักทายครูโด่งมาได้นะครับ ก็โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระเศียรขวางหรือว่าพระเศียรเกือบตรงขออนุญาตนะครับยังขอไม่รับเนาะเพราะว่าของครูโด่งมีอยู่แล้วเนี่ย สมัยก่อนตอนไม่มีเราก็ประกาศรับซื้อพอประกาศรับซื้อครูโด่งไม่รับซื้อจริงหรอกพอเรานำของจริงมาให้ดูครูโด่งมีแค่เหรียญเดียวตอนหลังตามความรู้สึกของเพื่อนๆพี่น้องๆบางท่าน เน้นย้ำนะครับบางท่านไม่ทัน ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่เนาะแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรง เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับพระเศียรตรง 100% ทักทายเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ